สวัสดีค่ะ เรามาเที่ยวถ้ำเขาปูนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นเจดีย์ เจดีย์อะไรนะ
ใครขึ้นก้อนแพ้
เจดีย์วัดถ้ำเขาปูนค่ะ
ใครขึ้นก้อนแพ้ ใครขึ้นไปไดที่แดงก้อน
อยู่บนเขาเลยนะคะ อยู่บนยอดเขา
ใครขึ้นก้อน
อยู่บนเขาก็สามารถเอาน้ำขึ้นมาได้นะคะ
ใครใส่เสื้อสีแดงแพ้ ใหญ่อ้อเดินไม่ไหว
<laughs>
ดูนู่น ดูคนข้างหลัง
มันอยู่บนยอดเขา
เรียกภาษาที่แดงก็ รับรองแพ้แน่
ดูยอดเขาค่ะ เรามาอยู่บนยอดเขาเลยนะคะ
ไปไป โอ้ย อุ้ย มันช่วยมากเลยมอนมาดูดิ
ดูแล้ว
หน้าเต็มเลย
แล้วเราต้องขึ้นบันไดอีกกี่ขั้นเนี่ย
เป็นบันโท
หนึ่ง
ยังมีอีกอันหนึ่งนะ
<laughs> โอ้วิวสวยมากค่ะข้างบน <laughs> กว่าจะขึ้นมาได้หอบเลย เดี๋ยวเราชมวิวด้านนี้ก่อนนะคะ โอ้ยมีแม่น้ำด้วย
เสี่ยวหมดเลย
วิวสวยนะคะ ข้างบนวิวสวยมาก เป็นแม่น้ำ คงเป็นแม่น้ำแควเนาะ ข้างล่างก็เป็นทางรถไฟ ลมเย็นสบาย แล้วก็ไหว้พระ ขึ้นไปอีกนะคะ ขึ้นไปข้างบนก็เป็นเจดีย์
หนูปวดเยี่ยว
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูเจดีย์ข้างบนนะคะ
น่ากลัว
ทำไม
เสี่ยว
เดี๋ยวเลย เธอขึ้นสวรรค์ยังไม่ถึงไหนเลยนะ เธอต้องสู้ต่อไป
น่ากลัวมากเลย
เกาะบันไดมีบันไดเกาะขึ้น
ไม่เอา
ฮะ แล้วเธอจะไปสกาย <laughs> ฉันจะได้ถ่ายรูปเธออย่างนี้ใช่ไหมสกายวอล์ก <laughs> ขณะนี้เธอยังไต่บันไดลงอย่างนี้เลย แล้วฉันพาเธอไปสกายวอล์กแล้ว
ไม่ต้องทำไมเธอต้องสกายวอล์กอะ
เธอจะไม่เดินขาสั่นเลยเหรอ หืม
ยายอ้อนมาเร็วๆหน่อย
ไม่ต้องขึ้นมาหรอก
ขึ้นมาไหม เดี๋ยวหนูขึ้นไปก่อนนะ
ก็มีที่ให้นั่งพักอยู่เนี่ย
พี่เบสกลัว
<laughs> เบสกลัวไปไม่ไหวแล้ว ดูค่ะดูวิวข้างบน เบสไปนู่นแล้ว
ยายขึ้นมา
เดี๋ยวยายพักก่อน
หนูไม่กล้าไปคนเดียวอ่ะ ยายขาหนูสั้นอย่าสั่น
สู้ ไป
อย่าสั่นนะตุก
<laughs> อย่าสั่นนะสั่นแล้วตกเลยนะ สู้สู้สู้
ตอนลงหนูจะลงได้ไหมฮะยังมีอีกเหรอ
เราขึ้นมาเจดีย์ข้างบนแล้วนะคะ
พอจะถึงพระได้ เป็นชั่วโมงเลย
โอ้ยนั่งร่ม
ไม่มีที่นั่งเลยเหรอ
วิวสวยมาก
เอ้าทำไมเราไม่เดินมาตรงนี้ สวยดี เดี๋ยวหนูลงไปก่อนนะ
ไม่ ลงพร้อมยายเดี๋ยวระวังหล่น ไม่เอา ลงไปพร้อมยาย
อุ้ยทุ่งนาสวยทุ่งนาสีเขียว
นี่นะคะคือเจดีย์ สี
หนูหนูจะไปถึงสิบหนึ่ง
กาญจนบุรี
สอง สาม
เดี๋ยวยายถ่ายรูปอยู่
สี่
ถ่ายคลิปอยู่
ห้า หก
แล้วไหว้พระก่อนไหว้พระก่อนนั่งลงไหว้พระ
เจ็ด แปด เก้า สิบ
นะโมตัสสะตัวสามจบตัว
หนึ่ง สอง
ไหว้พระกันก่อนนะคะ
สาม
ขึ้นมาเจดีย์ชั้นสูงสุดของยอดเขาเลยค่ะ
สี่ หนึ่งสองสามสี่อุ้ย
วัดเขาวัดเขาปูนนะคะ
โอ้ยหนูหนูหนูกลับไปเกิน
ไม่เป็นไร
นะโม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ กราบหนึ่งกราบสองกราบสาม ยาย มาดูนี่สิ เราจะหนูอยากไปนู่นอีกอ่ะ มีหลายเที่ยวมาก โอเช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 โอ โอเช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 โอโอ โอ เอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่ไงนี่
เราขึ้นมาเอ่อที่สูงสุดแล้วนะคะ โอ้ บรรยากาศดีดีพี่น้อง มากับน้องใบหม่อนสองคนคนอื่นเขาไม่กล้าขึ้นมามันสูง สูง ขึ้นมากับน้องใบหม่อนสองคนเจดีย์สี สีกะอะไรนะสีกาญจนบุรีวะ อยู่ที่วัดเขาปูนนะคะ จังหวัดกาญจนบุรี่ค่ะ
หนึ ง สองสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปด
ดูข้างล่างค่ะพี่น้อง
เก้า
เป็นสายน้ำ
หนึ่งหนึ่งแล้วนะ
อืม
สองสามแล้วนะ
เป็นสายน้ำค่ะ
สามสี่
วิวสวยมากค่ะดูวิว
ห้า หก เจ็ด
วิวของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
แปด เก้าสิบถึงสิบแล้ว พี่เบสกล้าขึ้นมา
<laughs>
เดินไปเนี่ย
เลยเบสเบสคานมา
พี่เบสคลานแบบนี้ดู
ลูกพี่เบสคาน
พี่เบสคานเหมือนหมา หมาเห่าเห่าหนูเป็นหมาครับ
<laughs> ได้ยัง ได้แล้วใช่ไหม <laughs> พี่เบสคานขึ้นมา แล้วเธอจะไปเดินสกายวอล์กได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม
มันไม่สู้กันนะนี่นะ
เอ้ยเรื่องสกายวอล์กเธอก็จะได้คานเราเหมือนกันแล้วเนี่ย สูงจริงนะ ขึ้นมาบนนี้แล้วมันมันส่ายด้วยนะ รู้สึกว่ามันส่ายนะ ใช่ไหม รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เราจะส่ายอยู่นะ จริงๆ รู้สึกว่าส่ายอยู่
ไหนใส่
นี่แหละส่ายอยู่ ยอดนะคะ สวยมากวิวดูวิวค่ะ สวยมากเลยนะคะ
จะไม่ดูนะ อ่ะไอ้วายป่ะ
สวยมากเลยค่ะ
พระ
อันนี้เป็นแม่น้ำนะคะ
พระยายขึ้นไปยืนพระ
เดี๋ยวไปพาก่อน มาวัดจะห้องน้ำ
อืม ไหว้พระเลย ไหว้ตรงนี้ก็ได้ลูก มันแดดเนี่ย มานั่งไหว้ตรงนี้ก็ได้
ยาย ยายอยากเล่นตรงนั้นน่ะ
อืม ไปไม่ได้ อันตราย
จะให้แม่เล่นด้วย
อืม
หุยเรือบ้าหมู
อืม
แต่ทำไมมันไม่มีหลังคา เอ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 
วิวโดยรอบนะคะ
เอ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 
ฝั่งนี้ก็เป็นภูเขา
แต่ก็สวยนะคุณ
สวย สวยมาก วิวสวยมาก
แต่น่ากลัวมากเลย
ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟ ขอบคุณมากมายค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ วิวสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิว สวยมาก
ทีหลัง
อย่าอย่า อยู่อยู่ ไม่ดูดิบ้านเราอยู่ไหน